สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้นะครับผมจะชวนเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาแคมปิ้งพักผ่อนกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับอุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้นนะครับซึ่งวันนี้นอกจากจะพาเพื่อนๆมาพักผ่อนมาชมบรรยากาศกันแล้วนะครับแล้วก็จะมาแนะนำวิธี ใช้ชีวิตความเป็นอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับเนื่องจากว่ามาเที่ยวอุทยานเนาะบางอุทยานก็จะไม่มีไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้เราได้ใช้นะครับซึ่งเราก็ต้องเตรียมมาเองจะเป็นแบตเตอรี่เป็น อ่า power bank อะไรต่างๆพัดลมหลอดไฟที่เป็น มีแบตเตอรี่ ในตัวมาเปิดใช้งานกันนะครับหรือจะใช้ตะเกียงก็แล้วแต่แต่วันนี้นะครับผมจะประยุกต์เอาแบตเตอรี่ทั้งหมดที่ผมมีนะครับเป็น แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับแล้วก็เอามาใช้กับหลอดไฟแสงสว่างแล้วก็ พัดลมชาร์จมือถือนะครับแล้วก็มีโน้ตบุ๊กมาหนึ่งตัวเอาไว้ทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศกันก่อนเลยบรรยากาศ อุทยานแห่งชาติเขาสิบจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ ผมก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่านี่บรรยากาศ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะครับนักท่องเที่ยว แล้วก็คนที่จะมาแคมปิ้งคืนนี้ก็เริ่มจับจองที่กางเต็นท์กันแล้วล่ะครับ บริเวณนู้นตึกสีส้มๆจะเป็นอ่า ตึกอำนวยการนะครับเราต้องเข้าไปจ่ายค่าค่ากางเต็นท์คนละสามสิบบาทนะครับแล้วก็ตรงประตูทางเข้าจะเสียค่าผ่านเข้าอุทยานอีก สามสิบห้าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะผมสองคนเจ็ดสิบบาทที่ผมเสียมานะลานกางเต็นท์ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็จับจองกันตามอัธยาศัย มาเรื่องของไฟภายในคืนนี้กันบ้างนะครับผมจะใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นก็คือหลอดไฟพัดลมชาร์จมือถือแล้วก็ชาร์จคอมพิวเตอร์ถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดเนาะแล้ววันนี้พระเอกของเราเลยก็คือแบตลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้เป็นแบตของเครื่องตัดหญ้าสิบสองโวลต์ของผมนะผมเอามาประยุกต์ใช้นะครับอันนี้สิบสองโวลต์ อ่าหกแอมป์น่าจะใช้ได้สักระยะหนึ่งนะครับชาร์จพวกมือถือชาร์จอ่าคอมพิวเตอร์ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นลิเธียมฟอสเฟต ที่ผมประกอบล่าสุดเลยอันนี้สองแอมป์นะครับอันนี้จะใช้กับหลอดไฟแล้วก็พัดลมสิบสองโวลต์ได้ใช้โหลดที่เป็น DC นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะเอาแบตเตอรี่ของเครื่องตัดหญ้า โดยรวมแล้วผมเอาแบตเตอรี่ของเครื่องตัดหญ้ามาทั้งหมดเลยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ซึ่งทุกอย่างต้องเกิดประโยชน์สูงสุดอันนี้เป็นแบตเตอรี่เครื่องตัดหญ้า iMac ยี่สิบโวลต์ของผมนะครับก็มีอยู่ด้วยกันสองก้อนเนาะ ก้อนละอ่ายี่สิบโวลต์ สอง สองแอมป์อนะครับอ่าก็จะมาใช้กับหลอดไฟอันนี้จะใช้กับหลอดไฟตั้งใจมาใช้กับหลอดไฟ แอล อี ดี สามวัตต์แล้วก็ห้าวัตต์ที่ผมมีนะครับ แต่เราไม่สามารถต่อตรงได้เนาะผมเคยทำคลิปไปแล้วถ้าแรงดันมันสูงใช้กับหลอดไฟ DC สิบสองโวลต์เนี่ยหลอดไฟขาดแน่นอนฉะนั้นผมต้องต่อผ่านตัวนี้ครับอันนี้เป็นตัวลดแรงดันไฟ DC นะครับเดี๋ยวผมจะแปลงไฟจากยี่สิบโวลต์ DC ให้เป็นสิบสองโวลต์ DC เพื่อไปใช้กับหลอดไฟนะครับหลอดไฟของผมจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับนี่ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นห้าวัตต์นะครับห้าวัตต์ค่อนข้างที่จะสว่างเยอะแต่เราจะใช้แค่สามวัตต์พอนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อจะ ประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ซึ่งผมก็ไปกางเต็นท์มาหลายที่แล้ว สามวัตต์ก็เอาอยู่นะครับเพราะว่าอุทยานเนาะค่อนข้างมืดเมื่อมีแสงไฟมันก็จะสว่างค่อนข้างโอเคเลยละหน้าเต็นท์เรา อ่าในกล่องนี้ อ่าไม่ใช่ในกล่องนี้ในกระเป๋าก็จะเป็นพวก ประแจไขควงอะไรต่างๆเทปพันสายไฟ อ่าเพื่อที่จะเอามาใช้อ่า ต่อไฟนะครับแล้วก็จะมีนี่แผงโซลาร์เซลล์ผมเอาแผงโซลาร์เซลล์ อ่าขนาดสามสิบวัตต์ติดมาด้วยนะครับกรณีตอนกลางวันเนาะแดดดีๆเนี่ย ผมจะ ใช้ control charger เนี่ยชาร์จแบตเตอรี่ทั้งสองก้อนนี้เก็บไว้ใช้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันชาร์จไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นระบบยี่สิบโวลต์เนาะเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ให้มันหมด ที่หลังจะใช้ตัวที่มันชาร์จได้บ่อยๆเนี่ยให้มันหมดก่อนนะครับเพราะเรามีแผงโซลาร์เซลล์เนาะ อ่าเราจะได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตสองก้อนนี้คืนพรุ่งนี้หรือคืนอื่นๆถ้าเราอ่าอยู่หลายคืนเนี่ยเราก็ยังพอมีไฟใช้แต่ตัวนี้มันต้องใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้เลือกเป็นอ่าตัวสุดท้ายนะครับแต่ก็เขามีปลั๊กไฟให้ชาร์จอยู่นะจะอยู่ไกลหน่อยศาลานู้น นู่นเพื่อนเห็นปะ นู่นนู่นศาลาตรงนู้นนะครับ ค่อนข้างไกลเลย ถ้าจะใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ไม่เป็นไร อุปกรณ์ชาร์จแบตผมก็มาอยู่นะครับถ้าจะชาร์จกับ ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์อันนี้เป็น แท่นชาร์จของเครื่องตัดหญ้า iMac เนาะแบตเตอรี่ยี่สิบโวลต์อันนี้เป็นที่ชาร์จของ แบตเตอรี่ลิเธียมสิบสองโวลต์ของผมนะครับแต่ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ปลั๊กพ่วงนะครับที่เตรียมมาเผื่อถ้าเกิดไป เอกชนอ่ะมันจะมี ปลั๊กให้ต่อไฟมาใช้งานได้แต่ถ้ามาอุทยานส่วนมากจะไม่มีนะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมแบตเตอรี่พวกนี้เข้ามา ช่วงเดือนหน้าเดี๋ยวจะมีช่วงลดราคาต่างๆช่วงปลายปีเนาะเดี๋ยวผมจะซื้อแบตเตอรี่ซื้ออินเวอร์เตอร์อะไรที่มันแบบ อ่าเป็นชุด ชุดนอนนาหรือชุด camping ประกอบแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อ่าอันนี้ ใช้สิ่งที่มีไปก่อนนะครับแล้วก็ พยายามใช้ด้วยความรู้เนาะและอันนี้นะครับจะให้เพื่อนๆดูหน้าเต็นท์ของผมก็เอาหลอดไฟมาแขวนเรียบร้อยแล้วเป็น แอล อี ดี DC สิบสองโวลต์สามวัตต์นะครับก็เดี๋ยวจะ ล่ามสายไฟลงมา ด้านข้างเต็นท์ตรงนู้นจะเอาแบตเตอรี่ไว้ตรงนู้นกรณีฝนตกอะไรจะได้ไม่เปียกนะครับ ผมก็สามารถใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้โดยมีอินเวอร์เตอร์ติดมาด้วยครับเป็นอินเวอร์เตอร์ตัว สามพัน วัตต์ของผมที่ผมเคยรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ อันนี้ก็ใช้เมื่อยามจำเป็นต้องใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับจะใช้กับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวลิเธียมสิบสองโวลต์หกแอมป์ก็น่าจะได้ชาร์จคอมพิวเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่ iMac ก็ได้นะกรณีที่เราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กกับของอุทยานเนาะ หรือจะเสียบกับแบตเตอรี่รถยนต์เนาะก็ใช้ได้เนาะแบตเตอรี่รถยนต์เราก็ เป็นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ก็ใช้ได้ถ้าต้อง
เช้าวันที่สองนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ power bank ชาร์จ มือถือไปเกือบหมดตอนนี้ผมก็เลยจะต้องใช้ แบตเตอรี่สำรองของผมลิเธียม สิบสองโวลต์หกแอมป์มาชาร์จ แบตเข้ากับตัว power bank นะครับแล้วก็จะชาร์จเข้ามือถือด้วยโดย ชาร์จผ่านตัวช่อง ยู เอส บี ของตัว Control Charger เนี่ยครับ แล้วก็เตรียมที่จะเอาแผงโซลาร์เซลล์ออกมาแล้วเพื่อที่จะชาร์จเติมพลังให้กับ แบตของผมนะครับ ต้องขออภัยนะครับตอนนี้น้องๆเล่นน้ำตกกัน เสียงดัง อยู่ข้างๆเต็นท์
วันที่สองของการแคมปิ้งนะครับตอนนี้ก็มา อยู่ช่วงบ่ายแล้วประมาณบ่ายสามครึ่ง แดดเริ่ม ถูกต้นไม้บังแล้วแล้วก็ผมต้อง ชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าของผม ทั้งหมดก่อนที่แสงจะหมดนะครับนี่ ก็แผงโซลาร์เซลล์สามสิบวัตต์ของผมก็รับแสงอยู่ แล้วก็ถูก ตัว control charger ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ต่อผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับเห็นไหมสายที่เป็นก้ามปูหรือที่คีบขั้วแบตเนี่ยต่อมายังอินเวอร์เตอร์แปลงเป็นไฟ จากไฟ DC สิบสองโวลต์เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์หรือแปลงเป็นไฟบ้านเรานั่นเองนะครับแปลงจากไฟแบตตัวเนี้ยเป็น ใช้ตัวเนี้ยแปลงเป็นไฟบ้านแล้วก็ชาร์จเข้า โน้ตบุ๊กของผมนะครับเพื่อใช้ทำงาน อ่าแล้วก็ส่วน ตรงนี้นะครับ จะเป็น ไฟ สิบสอง โวลต์ที่ออกจากตัว Control Charger มาเข้าตัว อะแดปเตอร์ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับเพื่อ อ่าเป็นไฟเพื่อไปชาร์จกับตัวพัดลม แล้วก็ชาร์จ power bank เอาไว้ใช้ในช่วงตอนกลางคืนนะครับ อ่า นี่ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆในการแคมปิ้งหรือการมานอนไร่นอนนาเนาะ การทำจริงใช้จริงทำด้วยความรู้นะครับ ก็คือ ผมมีความรู้ หรือหลายๆท่านที่ทำควรที่จะมีความรู้เพราะว่าถ้าต่อผิดอะไรมันก็อันตรายนะถึงแม้ว่าจะเป็นไฟ ดี ซี จากแผงโซลาร์เซลล์จากแบตเตอรี่เล็กๆก็ตามเพราะว่าเรามีอินเวอร์เตอร์ด้วยนะอินเวอร์เตอร์เราแปลงเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ซึ่งมันก็อันตรายเนาะถึงแม้จะไม่แปลงเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แค่ไฟ DC สิบสองโวลต์ ก็อันตรายนะถ้าเกิดสายมันช็อตถูกกันเนี่ยมันก็เกิด สายไฟไหม้หรือละลงละลายอะไรต่างๆได้เป็นอันตรายต่อเราได้นะครับอันนี้ต้องทำด้วยความรู้ เท่านั้น
และตอนนี้นะครับพัดลม ของผมก็แบตเตอรี่เต็มเรียบร้อยแล้วรวมถึง power bank ตอนนี้ก็ ชาร์จมือถือต่อนะครับมือถือเครื่องที่ถ่ายวิดีโออยู่นี้แล้วก็ ชาร์จแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กและตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่ ก้อนนี้ ใช้ไม่ได้แล้ว แรงดันเหลือ สิบเอ็ด โวลต์กว่าๆ สิบเอ็ดจุดห้า ตอนนี้แบตลิเธียมที่ผมประกอบขึ้นเองใช้งานไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็ไม่มีเครื่องมือวัดด้วย ต่อกับหลอดไฟนะครับเนี่ยขั้วบวกกับขั้วลบ ไม่ติด แต่ ถ้าไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับ ดู อ่ะ ให้เพื่อนๆดูไฟที่ติดหน่อย แสดงว่าตัว บี เอ็ม เอส มีปัญหาแล้วครับ น่าจะเกิดจาก มันกระแทกอะครับ เพราะว่าผม เอ่อ ใส่ถุง อุปกรณ์ ไฟผมอะมันน่าจะกระแทก น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตัด บี เอ็ม เอส ออก แล้วก็ มันจะไม่มีตัว ตัวต่ำตัดเวลาที่แบตเตอรี่มันเหลือน้อยๆ เดี๋ยวผมจะเอาไปต่อกับตัว control charger แทน ก็จะตัดสายนี้ออก เหมือนกู้เก็บระเบิดเลย อืม เอาตัว control charger นะครับ มาเป็นตัวต่ำตัดเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่มันถูก ดึง พลังงานเยอะเกินไป เป็นประสบการณ์นะครับ ใครติด บี เอ็ม เอส แบตเตอรี่เนี่ย ต้องหา อะไรรองหรืออะไรแบบ support ให้มันดีๆ ไม่งั้นมันจะเจอแบบผมนะครับ โอเค แรงดันแบตเตอรี่ สิบสองจุดสอง โวลต์ ไม่รู้จะใช้ได้นานแค่ไหนนะ ตั้งตัว control charger ให้ ต่ำตัดที่ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์
ติดแล้ว
เช้าวันใหม่นะครับ มาดูกัน แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ control charger ตัดไฟไปตอนประมาณตีสามครึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยกับ การจ่ายให้หลอดไฟ แอล อี ดี สามวัตต์นะครับ อยู่ได้เกือบทั้งคืน ก็จบทริปนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะเก็บเต็นท์กลับบ้านและ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่ อ่าเป็นสายแคมปิ้งแล้วก็มีความรู้ด้านไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆไม่มากก็น้อยนะครับ ลองประยุกต์ เอาแบตเตอรี่ที่เรามีนะครับ แล้วก็ ประยุกต์แก้ไขเอาตามสถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาแบบผมนะครับ ก็ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่า เราจะเจออะไรเนาะตอนไปแคมปิ้งหรือตอนไปไร่ไปนาก็ตาม เราต้องมีความรู้ด้านไฟฟ้าไว้บ้างนะเพื่อแก้ไขสถานการณ์ แล้วก็ สัญญาว่าคลิปต่อไปต้องดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อ อ่า ชุด โซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่ที่ มันได้มาตรฐานแล้วก็ดีกว่านี้แน่นอน แล้วก็ทำคลิปวิธีการประกอบวิธีการใช้งานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ รอติดตามได้เลยสำหรับ วันนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ ผม ก็ขอตัวลาไปก่อน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTube คำรณสวัสดีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ